สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีช่วงเย็นเนาะ เดี๋ยวมา ภารกิจวันนี้ก็มาใส่มองครับ ใส่มองดักตะข่ายเนาะ ดักตะข่ายไม้เก่า น้ำเยอะช่วงนี้ครับ ฝนตกทุกวันเลย น้ำก็เยอะ น้ำหลากแล้ว น้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลย เดี๋ยวเรา ทำการดักเลยครับ นานๆมาดักทีเนาะ น้ำเยอะขนาดนี้มัน จะติดปลาไหม อือหือ น้ำเยอะ ฝนจะตกบ่ ฝนตกนะ <laughs> เพิ่งมาดัก น้ำเต็มตลิ่งแล้ว วันนี้มาใส่มองดักตะข่าย ไม่สบายอยู่เลย เป็นหวัด เป็นหวัด สองสามวันแล้ว หมานเด้อพอตัวเอ้ยเจ้าที่เจ้าทาง ให้หมาน ดักปลาให้ได้ปลา เล่นน้ำ หอยลูกใหญ่ๆเลยแต่ ครับ ดักเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ดักตั้งแต่จุดนู้น ฟากนู้นครับฟากนู้นมานี่ครับ มามาสุดตรงนี้ ก็น้ำเต็มตลิ่งเลยนะ น้ำเต็มตลิ่งเลย ดักมุมนี้แหละครับ จากต้นไม้นั้น มานี่ครับมานี่ ช่วงนี้น้ำหลากแล้วครับ ตามทุ่งนาตรงโน้นน้ำท่วมข้าวแล้ว เย็นแล้วครับ ติดตามพรุ่งนี้เช้าเลยครับว่าจะมานไหม จะมีปลาติดไหม น้ำเยอะขนาดนี้ กลับบ้านแล้ว <coughs> เอฟ ซี ทุกคน น้ำท่วมทุ่ง <coughs> หว่านข้าวไม่ได้แล้วแถวนี้ น้ำเข้ามาเยอะแล้ว เนี่ย อันนี้เขาหว่านก่อนเนาะ หว่านก่อนจะออกรวงแล้วนะ ถ้าออกรวงแล้ว น้ำมาเสร็จแน่เนี่ย หว่านข้าวไม่ได้เลยครับแถวนี้ น้ำเข้ามาใหม่เยอะ ฝนตกติดกันหลายวัน ไม่มีที่ระบายน้ำ มีแต่ระบายออกไม่ทันเนาะ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ เนี่ย น้ำท่วมข้าวเลยแปลงนี้ น้ำท่วม อันนั้นก็สูบน้ำออก ของโน้น น้ำท่วมข้าวแล้วสูบน้ำออกเนาะ เนี่ยรถคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ <coughs> นี่ก็ไปกู้ตะข่ายมาแล้วครับ ตอนไปกู้ก็ไม่ได้กู้ให้ดูเนาะ เพราะว่าไปแต่เช้ามืดเลย นี่ก็กู้กลับมาแล้วครับ ว่าจะได้กี่ตัวเดี๋ยว ปลดให้ดูเนาะ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ ตัวที่หนึ่ง คม ปลานิลครับ นานๆไปดักทีเนาะก็พอมันพอได้อยู่ครับ ใส่สวยๆเลยสดๆนะครับ นี่ครับตัวที่สอง <laughs> ตัวที่สองกัน นี่สอง นี่ นี่ตัวที่สาม โอ้โหโอ้โห ตัวที่สามครับ ตัวที่สาม รอบนี้มีแต่ปลานิลเนาะ ยังไม่เห็นปลาตะเพียนเลย ตัวที่สาม เล็กใส่นี่ใส่เล็ก ในการรุ่น รุ่นใหญ่อีกนิดหนึ่งห้านิ้วอันนี้สี่นิ้วนะมั้ง สี่นิ้วอันนี้ห้านิ้วห้านิ้ว สุดท้าย นี่ครับ ไซโลกว่าเนาะ นี่ไซโลกว่า บิดเลย เอฟ ซี ทุกคน ตัวเขียวเลยเนี่ย ตัวเขียวไม่ใช่ตัวแดงอันนี้แดงๆเหลืองๆนิดนึง อันนี้ตัวเขียว เกือบหลุด ตอนไปกู้เกือบหลุดเนี่ย เพราะว่าตะข่ายเรามัน เล็กไงขายเก้าเซนติดปลาไซโล ใหญ่จริงอันนี้ ใหญ่จริง โย ดูปลาใหญ่เร็ว หลานวายุยังไม่ตื่น ไหนพันกันยังไงเนี่ย โอ้ ขายต้องขาด ทางลัดเลยเนาะ ใช้คุมจนเกินคุมเลยตะข่ายเรา นี่ไง เอฟ ซี ทุกคนจะอุ้มกันยังไงเนี่ย ฟังนะค่อยๆค่อยๆโอ้โห ลื่นลื่น มัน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 ครับ ให้ดูใกล้ๆ นี่ ปลาไซโล ใหญ่ไหม ตัวเขียวๆเนี่ยเขียวๆเขียวเขียวเขียว ปลานิลไซส์สวยๆเลย สุดยอดครับ เอฟ ซี ทุกคน ใหญ่เลย หมดแล้ว ได้แค่สี่ตัวครับ ตอนไปถ่ายเมื่อวานก็ถ่ายคลิปตอนไปดักก็ ถ่ายชมบรรยากาศช่วง ทุ่งนาน้ำท่วมเนาะ น้ำมัน หลากหว่านข้าวไม่ได้ช่วงนี้ ช่วงน้ำหลาก น้ำมันเยอะ ถ่ายผืนเดียวก็พออยู่พอกินครับ ถ้าได้หลายผืนคงจะ เด็ด <laughs> คงจะเด็ดกว่านี้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน หาอยู่หากินแบบบ้านๆใส่มองดักตาข่ายถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตามคลิปหน้า เดี๋ยวให้ดูชัดๆดูเต็มเต็มตาไปเลย ไซส์ใหญ่ๆ โอ้โห ไซส์กิโลกว่าๆแล้วเกือบถึงสองโลเนาะ โล โลห้าอะไรมั้งเนี่ย ไซส์เนี่ย ใหญ่จริง ทั้งใหญ่ทั้งเด็ด ขายผืนเดียว